ตอนนี้เราก็อยู่ที่คูโบต้าฟาร์มนะครับ มาดูการสาธิต สมรรถภาพของเครื่องต้นกำลัง คุณนาย สนใจมากเลย
เจ้าของคณะหมอลำตัวนี้
สภาพแต่ละคนนอนน้อยแต่นอนนะ
ไม่ตัวนี้นะก็จะมี แบกอัพนะครับ แบกน้ำที่ช่วยกับช่วยการก็จะทำให้การทำงานในพื้นที่คล่องตัว แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวโรตารี่นะครับ
เราจะบันทึกหน้าตาไว้ก่อน
ตัวแอล ห้าสิบสอง เนี่ยออกแบบมาให้ใช้กับโรตารี่ที่มีหน้าการทำงาน สองเมตรได้นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะ
ตั้งใจเพื่อปั่นคุณนายหรือว่า
ทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ไป ในการทำงานนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำงานเสร็จได้เร็วขึ้นก็จะมีต้นทุนในการจัดการแปลงเนี่ยที่ ถูกลงนะครับก็ แอล ห้าสิบสอง เนี่ยถ้าใช้งานกับพวกโรตารี่หน้ากว้างสองเมตรเนี่ยก็จะ รอบเครื่องไม่ตกนะครับลดแรงดีนะครับทำให้การทำงานเนี่ย คล่องตัวแล้วก็ที่เห็นก็จะเป็นตู้แอร์ cabin เนาะก็สำหรับพี่ๆเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่เราทำการเพาะปลูกเราอยากจะทำงานสะดวกสบายนะครับไม่อยากจะสัมผัสพวกฝุ่นละอองก็สามารถที่จะใช้ตัวแทรกเตอร์ cabin ตัวนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์เล็กน้อยนะครับที่นำมาโชว์ในวันนี้แล้วก็อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่คูโบต้าเราได้พัฒนาขึ้นมานะครับซึ่งเราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยแรงงานภาคการเกษตรจะ หายากมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเพาะปลูกพืชถ้าแรงงานหายากเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีต้นทุนที่สูงนะครับ ซึ่งเราก็พัฒนาเครื่องจักรมาเพื่อที่จะทดแทนในเรื่องของการใช้แรงงานคนนะครับ ก็เป็นรถแทรกเตอร์อากิโลโบนะครับ เป็นแทรกเตอร์ที่ ไร้คนขับ ก็คือไม่ต้องใช้คนควบคุมเลยนะครับ เราเอาแทรกเตอร์ไปที่แปลงปลูกนะครับ วาดแปลงนะครับกำหนดแปลงพื้นที่ขึ้นมานะครับ พื้นที่กี่ไร่นะครับอ่ายี่สิบไร่สามสิบไร่ เราก็สามารถที่จะเอารถแทรกเตอร์คันนี้เนี่ย ไปทำงานได้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปอยู่ในพื้นที่แปลงเลยนะครับ แสดงว่าพี่ๆต่อไปเนี่ยไม่ต้องขับรถเองนะครับ สามารถที่จะปล่อยให้เครื่องจักรเนี่ยมันไปทำงานให้เราที่แปลงปลูกได้จริงเนาะจริงๆผมจะหว่านโดโลไมต์นะครับ เพื่อแนะนำในเรื่องของการปรับปรุงค่า พี เอช นะครับ ซึ่งการปลูกพืชเนี่ยเราจะแนะนำให้มีการตรวจวัดดินนะครับ แล้วก็ปรับค่า พี เอช ให้เหมาะสมก็ แต่วันนี้ผมไม่ได้ใส่มานะครับ ผมผมใส่มาแต่ไม่ได้หว่านเพราะฝุ่นเนี่ยมันจะเข้ามาในเต็นท์เนาะก็แทรกเตอร์คันนี้เนี่ยเนี่ยนะครับ เราวาดแปลงปลูกเนาะแล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับ ฐานบุกเบิก ฐานทวนโรตารี่นะครับ เราจะใช้อะไรแล้วก็กำหนดอุปกรณ์ที่ตัวรถได้เลยนะครับ ที่จอที่อยู่ด้านขวามือที่เราเห็นนะครับจะมีจออยู่ซึ่งพอเรากำหนดว่าอุปกรณ์อะไรนะครับ เราก็มาตั้งความลึก อยากจะให้ทำงานที่ลึกเท่าไหร่นะครับ
จริงจังมากเลยนะ
กี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทำที่ความเร็ว เดินทางเท่าไหร่นะครับ โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้อยู่ประมาณ ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะทำให้การทำงานเนี่ยได้คล่องตัวเนาะแล้วก็พอเซตค่าเสร็จแล้วก็ปล่อยให้ตัวอากิโรโบเนี่ย
นิ่งเปี้ย
ไปทำงานได้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้เซตค่าไว้ให้ทำงานช้าเนาะแต่จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะปรับความเร็วได้นะครับ ก็จะให้ทำงานกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้พอ เข้าไลน์ได้ปุ๊บก็จะ ทำงานเองนะครับทำงานเองซึ่งตัวนี้จะทำให้เราสามารถที่จะใช้เครื่องจักรอัตโนมัติได้ในอนาคตนะครับ ก็ ทุกท่านเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าคูโบต้าเองเนี่ยเราไม่ได้พัฒนาแค่เครื่องจักรในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเครื่องจักรที่จะรองรับในเรื่องของการเกษตรในอนาคตเนี่ยเราก็มีการพัฒนานะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้พี่ๆเนี่ยจัดการแปลงปลูกได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น generation ที่สองนะครับ ก็คือเราพาขับไปที่แปลงอยู่นะครับ generation ที่สามเนี่ยก็คือ ปล่อยให้ขับออกมาจากบ้านได้